เออวันนี้เป็นวันที่ยากแต่ว่า เออก็เชื่อว่ามันจะเป็นบทเรียนที่เรียนรู้แล้วก็จะทำให้แข็งแกร่งในวันข้างหน้าค่ะ เอ่อภูมิใจมากค่ะภูมิใจแล้วก็เป็น สำหรับนักกีฬาทุกคนจินว่าหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตได้เล่นโอลิมปิกถือว่าเป็นกำไรแบบกำไรชีวิตของนักกีฬาคนคนนั้นแล้วแล้วก็รวมถึงจีนได้เล่นทุกมหกรรมที่เคยมีมาในกีฬาไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมยูธโอลิมปิกแล้วก็โอลิมปิกจินว่า มันคือที่สุดของกีฬาแล้วค่ะถ้าให้ถามว่าแบบอะไรคือที่สุดคือโอลิมปิกคือที่สุด อพอได้มาเล่นมันก็แบบโอ๊ยขนลุกพูดแล้วขนลุก <laughs> พอได้มาเล่นมันก็เป็นอะไรที่เอ่อนั่นแหละค่ะมันคือแบบมีความสุขมากมากแล้วที่ได้มาเล่น แล้วเอ่อยิ่งไปกว่านั้นเล่นครั้งนี้แล้วจริงก็ได้มีแบบได้ลุ้นอะไรเงี้ยยิ่งทำให้จินรู้สึกว่าแบบเออแบบมันมันคุ้มแล้วจริงๆกับการที่เราได้ได้ฝึกซ้อมหนักได้ทำทุกอย่างลงไปแล้วก็ได้ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราไปในกีฬานี้